ขอออกหน่อย ผมมันดำกิ๊กจริงๆนะ นี่ค่ะ ไม่ได้ย้อม ไม่มีหงอกอะทำไงคะ ผมดำกิ๊กเลย การนั่งกรรมฐานก็ดีนะคะ <laughs> เนี่ย ผมสวยมาก ฟังกันทัศพรก็กันมัดซี ผมสวยมากเลยค่ะ แสดงว่าจิตใจดีมากเลยเนาะ <laughs> อารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ย ผมสวยมากเลย ขอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การนั่งกรรมฐานก็ดีนะคะ คนเราต้องมีศีล อารมณ์ฉุนเฉียวบ้างเราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะ ตอนนี้อารมณ์เราฉุนเฉียวนะ เราต้องคิดหนอ อารมณ์การนั่งกรรมฐานก็นี่อารมณ์แปรปรวน เขาเรียกว่า นิวรณ์น่ะ เดี๋ยวก็นั่งนั่งน้ำตาไหลพัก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 เดี๋ยวนั่งนั่งก็เหมือนคนบ้า เราต้องพิจารณาตัวเอง เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่อารมณ์ไหนนะ ดีหรือไม่ดี แต่ที่แน่ๆ ผมดำกิ๊กเลยค่ะ <laughs> 62 แล้วนะคะ ผมยังไม่งอกเลย แสดงว่าเรานั่งกรรมฐานดีมาก คนเราต้องมีศีลเกิด